สวัสดีครับ ผม Vara Varavithya ทางภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีปรงสวัสดิ์ได้ร่วมกันจัดงานค่ายวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนราชวินิตนนทบุรี งานค่ายวิทยาศาสตร์ที่เราจัดขึ้นครอบคลุมความรู้พื้นฐานวิทยาศาสตร์ เช่น ระบบการผ่อนแรงแบบต่างๆ รอกและคาน การจัดงานสร้างความสนุกสนานและให้นักเรียนได้มีส่วนในการเข้าร่วมเพื่อจะเข้าใจหลักทางวิทยาศาสตร์ รวมถึงฟิสิกส์ในลักษณะต่างๆ อย่างจานนี้เป็นการแสดงการสะท้อนคลื่นของจานพาราโบลา นักเรียนจะได้ทดลองให้เห็นว่าคลื่นทางกลที่เป็นเสียงนั้นสามารถจะสะท้อนไปมาในระยะไกลๆได้ที่เอามาใช้ในงานของการสื่อสารดาวเทียมและอื่นๆอีกมากมายครับ เรามีการจัดงานค่ายวิทยาศาสตร์มาหลายครั้งมาก จนกระทั่งเรามีชุดการทดลองเรื่องปรากฏการณ์แม่เหล็กที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแหวนกระโดด การทดลองแม่เหล็กถาวร
อ่า ก็ ครับพี่
อย่างตัวอย่างนี้เป็นลักษณะของการให้ความร้อนกับโลหะผ่านทางสนามแม่เหล็กที่ในระยะหลังเราก็มาใช้เป็นเตาสุกี้นั่นเองครับ ในการทดลองนี้เป็นลักษณะการเบรกผ่านกระแสไหลวนที่อยากจะให้นักเรียนมีความเข้าใจถึงการเหนี่ยวนำการเกิดกระแสและการเกิดสนามแม่เหล็กที่ตีย้อนกลับมาดังต้นกำเนิดและเกิดแรงปฏิกิริยากัน รวมถึงการต่อไฟฟ้าในบ้านที่เราเอาการต่อสวิตช์บันไดมาให้ชมกันครับ อันนี้ก็เป็นอะคิมิดิสและก็แรงเสียดทานจากพื้นเอียงในลักษณะต่างๆ ที่เป็นที่ถูกใจกับเด็กๆมากที่สุดอันนึงก็เห็นจะเป็นฐานของไฟฟ้าแรงสูงนี่แหละครับ ที่เอาเครื่องแวนเดอร์กราฟมาให้ทดลองถึงแรงไฟฟ้าสถิตถึงมากกว่า สองแสน โวลต์ หรือจะเป็นเครื่องเทสลาคอยล์ที่จำลองปรากฏการณ์ฟ้าผ่าและไฟฟ้าแรงสูงเพื่อจะอธิบายถึงอันตรายและประโยชน์ของการใช้ไฟฟ้าครับ เราก็ยังมีการทดลองเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นนำเอาโทรศัพท์มือถือมาทำเป็นกล้องจุลทรรศน์ให้ส่อง ให้ส่องใบไม้และสิ่งเล็กๆต่างๆให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ